เลื่อนผ่านมาเจอก็อย่าเลื่อนผ่านไปนะคะ ปฏิสัมพันธ์กันไว้ เอ ไอ ดันดีแน่นอนค่ะ ทำยังไงก็ได้ว่าแต่คลิปของเพื่อนเด้งขึ้นมาหน้าฟีด พี่คนนี้ก็จะเข้าไปดูให้หมดทุกคนนะคะ หยุดหยุดอย่าเพิ่งเลื่อนหนีนะ หยุดส่งกำลังใจให้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อวานก็เพิ่งเลื่อนหนีกันไป วันนี้ก็ยังจะเลื่อนหนีกันอีกเหรอ กดไลค์กดหัวใจให้กันก่อนนะ จะช่องเล็กหรือช่องใหญ่ ถ้าเด้งมาหน้าฟีด พร้อมส่งกำลังใจให้เสมอค่ะ คอนเทนต์ก็สำคัญ ปฏิบัติก็จำเป็น กำลังใจก็ต้องทำนะคะ ครีเอเตอร์ด้วยกัน สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน รับรองช่องของเราจะไม่เงียบเหงาแน่นอนค่ะ น้ำใจของครีเอเตอร์ไม่เคยขาดหาย เจอกันเมื่อไหร่แวะทักทายกันนะคะ ครีเอเตอร์ทุกคนเป็นคนที่น่ารัก เจอใครเขาก็ทัก เขาไม่เคยเลื่อนผ่านกันหรอกค่ะ ได้มาเจอมิตรภาพที่ดีๆแบบเพื่อนๆทุกๆคน ขอบคุณนะคะ เจอคลิปใครเจอโพสต์ใครไม่เคยเลื่อนผ่านก็หรอกค่ะ แวะทักทายให้กำลังใจกันตลอด ขอบคุณนะคะ คนเล่นคลิปเรียวมีเป็นพันเป็นหมื่น ที่ระบบดันให้เรามาเจอกัน แวะสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ